ครับพี่น้องครับผมเคยเรียนไปแล้วว่ามีหลายประเทศแสดงความยินดีกับทางท่านนายกคนที่31นะครับสำนวนภาษาอังกฤษในการใช้แสดงความยินดีเนี่ยถ้าใช้คำนามก็คือ congratulations แต่ถ้าใช้ verb ก็คือ to congratulate ทีนี้เวลาใช้ภาษาอังกฤษอย่างที่นายกมนตรีสิงคโปร์ได้สวีตแสดงความยินดีท่านใช้ว่า congratulations to แพทองทานชินวัตน on becoming the prime minister of Thailand สังเกตไหมครัว่า congratulations to someone on something แต่ถ้าใช้เป็น Verb เ,เน,นะครับก็คือ to congratulate เช่นเพื่อนแต่งงานใหม่หรือลูกประสบความสำเร็จในการได้งานใหม่หรือได้รับการเลื่อนขัน้นเราก็มาจะใช้คำํำนวนที่ใช้คำว่า to congratulate someone on something เช่น I would like to congratulate you on your new promotion เป็นต้นนะครับ สำนวนนี้เป็นสำนวนที่ใช้บ่อยครับเพราะว่าในความสัมพันธ์ของมนุษย์เนี่ยเรามักจะมีเพื่อนญาติที่ประสบความสําเร็จในหลายๆเรื่องอยู่เป็นประจำโดยเฉพาะถ้าต,ต้องใช้ภาษาอังกฤษสำนวนนี้เป็นสำนวนที่มาตรฐานที่ใช้กันบ่อยเอาไปใช้กันครับขอบคุณครับ